ครับผมที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานีครับ จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเจรจาจับคู่ธุรกิจการค้า และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี ของดีวิถีอุทัยมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำครับ ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร นายชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานี เปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเจรจาจับคู่ธุรกิจการค้าและประชาสัมพันธ์ แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี ภายใต้ชื่องานของดีวิถีอุทัย มนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำครั้งที่ 3 เป็นการดำเนินงานภายใต้โครงการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย เกษตรแปรรูป และผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดอุทัยธานี เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่าย เชื่อมโยงสินค้าสู่ตลาดชุมชนภายในประเทศ และภายนอกประเทศ ตามประเด็นยุทธศาสตร์จังหวัดอุทัยธานี ที่ให้ความสำคัญกับการเกษตรสร้างคุณภาพเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะสอดคล้องกับประเด็นยุทธศาสตร์กระทรวงพาณิชย์ การสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจการค้าภายในประเทศ และยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน จนถึงวันที่ 20 กันยายน 2567 ครับ
กิจกรรมภายในงานครับมีการนำผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรปลอดภัย เกษตรแปรรูป ผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดอุทัยธานี มาแสดงและจำหน่ายกว่า 60 บูธด้วยกัน พร้อมทั้งนิทรรศการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการผลิตสินค้าเด่น แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี ส่งเสริมการขายและเจรจาจับคู่ธุรกิจทางการค้าหรือว่า Business Matching นั่นเองครับ สินค้าเกษตรปลอดภัย เกษตรแปรรูป สินค้าเด็ดจังหวัดอุทัยธานี งานจะจัดไปจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2567 นี้นะครับ